สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ Daniel จะพูดถึงวิธีการทำในเรื่องของตัววีเนียร์เนาะที่อาจจะมีการเรืองแสงออกมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวข้างหลังอาจจะมีการติดไฟเนาะแล้วก็หรือทำเป็นผนังแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะวันนี้เรามาดูวิธีการทำกันครับ อย่างแรกครับเราไปที่หลังบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นEnterprise Catalog เนาะก็สามารถที่จะอัพขึ้นมาเป็น Enterprise แล้วก็เก็บเป็น Material ไว้ใช้ได้นะครับ จะอยู่ใน Product นะครับ แล้วก็ Texture ตรงนี้นะครับ เลือกที่ Upload New Material นะครับ ตรง New Material ตรงนี้เราก็เลือก Real Time Material นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เองนะครับเลือกไปที่ตัว Personal Library เลือก Texture ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Upload Texture ตรงนี้นะครับแล้วกด Real Time Material นะครับ ตรงนี้ครับ เวลาเข้ามาที่หน้าของ Real Time Material เนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ อาจจะขึ้นตัวพวกนี้มาก่อน ขึ้นเป็นกลมๆ ยังไม่มีค่าอะไรมานะครับ ตอนนี้ครับเราจะทำฝั่งที่มีวีเนียร์ที่เขามีแสงเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเลือกตรงนี้ครับ เป็นค่า luminous นะฮะ ก็คือสามารถที่จะมีค่า lumina ออกมาอย่างนี้นะฮะ พอเราเลือกแล้วครับ เราจะได้ไอ้ลูกบอลกลมๆสีฟ้าอย่างนี้มานะฮะ เรามาตั้งก่อนนะครับ กดทางด้านขวามือเลือกอัปโหลดครับ เลือกรูปภาพนะครับ แผ่นวีเนียร์นะครับที่มีการเรืองแสงอยู่แล้วมีการเหมือนวางไฟเอาไว้แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นแผ่นนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนกลมๆอันนี้ให้เป็น panel นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเค ทรงนี้เขามีทรงของการเหมือนวางไฟไว้แล้ว เป็นภาพเบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วครับ เรามาเลือกครับตรงนี้ว่าเขาจะสว่างในระดับไหนนะครับ ของเดิมถ้ามันมืดเกินไปนะครับ เราสามารถปรับความสว่างขึ้นมาเป็น 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 ตรงนี้ได้นะครับ ไม่แนะนำให้สว่างเกินไปเนาะ เพราะว่ามันจะจ้า มันจะเละเทะนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้มืดเกินไปด้วยนะครับ Daniel ชอบใช้ประมาณสัก 1.7 1.6 ประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดมาครับ in case ว่าถ้ามีความโปร่งแสงด้วยนะครับ เป็นวัสดุที่อาจจะไม่ได้ทำความเข้มมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกค่าความโปร่งข้างล่างได้นะครับ อาจจะทำเป็น numeric ไปเลย แล้วก็ปรับค่าลงมาให้เขามีความโปร่งข้างในนะครับ in case ไม่มีก็สามารถที่จะปรับขึ้นมาเป็น0เหมือนเดิมได้นะครับ เป็น 1 เต็มเหมือนเดิมได้ เสร็จแล้วเรากด save ครับ หลังจาก save นะครับ ก็เลือกขนาดให้ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ save ออกมาใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานตัวหน้าบ้านนะครับ in case ว่าถ้ามันเป็น เซตของโต๊ะทานข้าวเนาะจริงๆ เราจะมีเฟอร์นิเจอร์เซตของเราอยู่หลายอย่างนะ เดี๋ยวดู dining set ของเรา มีตัวไหนนะเดี๋ยวนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ลงมานะครับ In case ว่าเราใช้เป็น 3D models นะครับ เราก็สามารถที่จะกดที่ Material Editor นะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วเราเลือกตรงนี้ฮะ Enterprise Library นะครับ เลือกแผ่นวีเนียร์ที่เราจัดการเข้ามาเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า scale เขามันยืดเกินไป หดเกินไป หรือ angle เขาไม่ถูก เราก็สามารถที่จะปรับนะฮะให้ตรงกับพื้นที่เราได้นะครับ ติดตั้งประมาณนี้ แล้วก็กดออกมานะฮะ ตรงนี้เราก็จะใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงไปลองใช้งานกันดูครับ สวัสดีครับ